สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ หก มีนาคมนะครับ ก็สำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้มาลุ้นกันรอบแรกกันไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ ดาวโจนส์สัปดาห์ที่แล้วเด่นมา สี่ วันนะครับ เด่นมา สี่ วัน วันสุดท้ายก็ เด่นมา สี่ วัน เจาะไป สอง วันนะครับ รอบสุดท้ายเสียดายแต้มเดียวบนล่างนะครับ วันนี้เปิดที่บวกครับ ตอนนี้ผมคิดเขายังอยู่ที่บวกครับนะครับ เขายังอยู่ที่บวก ผมก็เลยจับที่บวกครับ เด่นสุดที่จับได้ชอบเจ็ดครับ ชอบเจ็ด และเจ็ดน่าจะมากับศูนย์นะ ก็สำหรับขาลูกขาวิ่งจัดเจ็ดครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านตามนะครับ แล้วก็ที่เดินดีมากครับ ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ที่ผ่านมา เก้า ครับ น่าจะหายไปแค่ สอง สาม สอง สาม รอบนะ เต็มที่ สอง รอบนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เก้ายังเดินดีมากครับ เดินดีมาก เดินดีเวอร์ สัปดาห์ที่แล้วคิดว่าเก้าจะหายเมื่อหายไปวันหายไปหนึ่งวัน เก้าหายไปกี่วัน สอง วัน อ่า หายไปสองวัน แล้วก็มาอีกครับ ปิดส่งท้ายสัปดาห์ที่แล้ว ก็เฉลี่ยแล้ว น่าจะหลุดไปแค่สามรอบอะที่ผมรันดูนะ ใครชอบเก้าจัดเก้านะครับ ส่วนตัวผมชอบเจ็ดครับ สามคู่ที่เล็งไว้ หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ เอาแค่นี้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ร้อย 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 ศูนย์มากับห้า ห้ามากับศูนย์ หรือจะเอาเก้าดี แต่จัดศูนย์ดีกว่าครับ ก็ศูนย์เข้าไป แล้วก็ หนึ่งหกหกหนึ่งครับ หนึ่งหกหกหนึ่งครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง นะ สามตัวก็เอาศูนย์ไปมัดนะครับ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้า แล้วก็ตองศูนย์ครับ ค่ำคืนนี้กระชับหน่อยนะครับ เพราะว่าที่มาที่ไป ก็พยายามจะอ้างอิง แต่เนื่องจากเป็นรอบแรกเลย ไม่รู้จะอ้างอิงจากอะไรนะครับ ก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ ถือว่าเป็นเลขชุดที่ผมชอบแล้วกันครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านครับ